ไงเนโดนตาจัดท่าเคเบน โอทางไงเนโดนตาจัดท่าเคเบนนาคนเจ้าคืดนาคุณกระตัน อยู่ตาโกนโปรโกนสไรโมแสดงเจตนา ตาโมจูนโดนตารำนึกนึกกุนสมมาลือโยเรื่องโบราณโม จำเรียงจูนตำนานเคเบนโม เจรจา โยประวัตินะเคเบนโมจูนเยยจูนตา ศาสนาหนึ่มเส้นอยู่เฮย เปียจันเยยปรับตุอยู่เฮยตาเคเบนเฮากรอยชั่วโมเดิมพอระบอน บายเบนยังจูนเต้าเวิดชั่วโมเดิมปรากฏเฮาบายเบิดทโบสมมาลืออายุนิเตียนเรื่องราวเมียนโม บายเบนหรือบายเบิดทโบ บายเบนหรือบายเบิดทโบ เอาเจ็บไม่หมดนะโมถ้าแกเบนแค่เบนสมอันยยาเบบไกลเรื่องนี้ นักก็เวงปรับออกจากกเมงพอแต่เข้าใจถ้าบุคคลลาล่วงลับเกิดรอจำแค่ไงโลกลังความตายเอาโลก วิญญาณยมมาเรือเกิดทมยมมาทูตยมมาบานเจ้าบัญชีจันกาประกิง การนังเอ
วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสิบ ไงเบนประชุมเบนเป็นบาร์แค่เบน บาร์โบร์เพลงโมเมือง ตามธรรมเนียมสมัยโบราณเพลงแค่เบนประชุมเบน เรียงโมบนดำไงเธอประสัตดอตอนนี้เพลงไงลอยประสัตมัดก็ ชบดอพุ่นนะ ดอชนำกรอยเตียด ช่วงแค่เบนไหนก็มีการ เวรกันสงฆ์ ประจำปี ในปีนี้ก็ได้จัดตารางเวรกันสงฆ์รอบที่หนึ่งรอบแรก แต่เผอิญว่า รอบแรกวันที่ยี่สิบสาม กันยายนทางคุ้ม หนองขามคุ้มหนองขามพัฒนาคุ้มประสานใจหมู่สิบสี่หนองขามเนี่ย ติดฉีดวัคซีน ก็เลยยกยอดเป็นวันที่ยี่สิบสี่พร้อมกันทั้งหมดเลย หมู่สิบสี่ ทางคุ้ม รุ่งอรุณรับอรุณ หมู่สิบสี่มาวันเดียวกันวันที่ยี่สิบสี่ ยกเว้นวันที่ยี่สิบสามว่าต้องไปฉีดวัคซีนหมด ไม่มีใครอยู่ เลยเลื่อนตกกัดมือไงเลยมาไงรอบที่หนึ่งนะ รอบที่สองก็ รอบลำดับที่สองก็หมู่สิบเจ็ด หมู่สิบเจ็ดคุ้มรวมใจ ทางเกิดกันเนาะ ตรงกับวันที่ยี่สิบห้า วันที่ยี่สิบหกหนองเต็งใหญ่คุ้มประชาพัฒนา วันที่ยี่สิบเจ็ด หนองเต็งใหญ่คุ้มพลังสามัคคี วันที่ยี่สิบแปดหนองเต็งใหญ่คุ้มสว่างอารมณ์ วันที่ ยี่สิบเก้า วันที่ยี่สิบเก้าวันพระงดหนึ่งวันวันที่สามสิบ หมู่หนึ่งหนองเต็งทั้งทั้งสองคุ้มเลยทั้งคุ้มร่วมมิตรคุ้มยอดรัก หมู่หนึ่งรวมกันทั้งหมดหนึ่ง หนึ่งหมู่บ้านโดยมาวันที่สามสิบ รอบที่หนึ่งนะแล้วก็ หนองเวงวันที่ หนึ่งตุลาคม หนองแวงแล้ววันที่สองตุลาคม ทางโค้งกับชุมชนหมู่บ้านหลุมพุก วันที่สาม ชุมชนหมู่สิบหกหนองทำนบเป็นรอบที่หนึ่งได้ส่ง หนังสือไปให้นั้นผู้ใหญ่แล้ว นั่นก็คือเวรกันสงฆ์ประจำปี หมู่ที่สิบสี่ รวมกันทั้งหมดเลยนะทั้งห้าคุ้มบ้าน คุ้มหนองขามคุ้มหนองขามพัฒนา คุ้มประสานใจคุ้มรุ่งอรุณคุ้มรับอารมณ์ หมู่สิบสี่หนองขามมาพร้อมกันวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสี่กันยายนเป็นลำดับที่หนึ่ง นั่นคือเวรการสงฆ์ประจำปี และจากนั้นก็วันที่ห้าที่หกก็วันแสนดนตาบูชาบัมพบุรุษ ได้เลยไงกอดได้ จึงจะตรงกับวันที่ ห้าที่หกตุลาคม จากนั้นก็ออกพรรษาเมื่อออกพรรษาแล้วก็กฐิน งานกฐินปีนี้หมู่สิบเจ็ดหนองเต็งใหญ่เป็นเจ้าภาพตั้งกองกฐินสามัคคี แต่ตอนนี้ยังไม่มีเจ้าภาพเลย ยังไม่มีประธาน ใครจะเป็นประธานก็เตรียมตัวเด้อสิบ น่าจะเป็นวันลอยกระทงก่อนลอยกระทงสิบสามสิบสี่ ขึ้นสิบสามค่ำสิบสี่ค่ำเดือนสิบสอง ตามวันที่โอยเต สิบหกหรือสิบเจ็ด ในใบตนับเกิดบุญตนับเกิดแค่กระดะ ใบตนับเกิดนี่ตั้งกองกฐิน บุญตนับเกิดทอดถวาย วันขึ้นสิบห้าค่ำ ลอยกระทงบนบ้านลอยกระทงก็ควายนะ เพราะนั้นก็เตรียมไว้นะท่านใดที่จะเป็นประธาน ผ้าไตรผ้าไตรเอกผ้าไตรรองร่วมกันเป็นกฐินสามัคคีเหมือนทุกปี แต่หมู่สิบเจ็ดเป็นที่ตั้งกองกฐินปีนี้ โมยเงอพลิง <laughs> โยมเอ้ยพลิงเอ้ย ไม่ตนิ่งทะลุเอ้ยแต่นาพลิง ตะปี ตะปีถวายโลเอาถมพลิงโมตะปีก็ล่อง บ้านเบอร์พองติด นี่แน่กินอ้อยทุบโยเบอร์เนอร์นาจังบ้านเบอร์ตัวมืออยู่ เดี๋ยวกลางวันถวายท้าวเวสสุวรรณนั้นเจ้าภาพ ถวาย ท้าวเวสสุวรรณเขาโชคดีเขาได้ รางวัลเขาก็เลยมาทำพิธีอีกวันนี้ตอนเพลตอนสิบโมง ใครอยากจะมีโชคก็ไปดูเอาตาดีก็ได้ตาร้ายก็ได้ <laughs> เมื่อเอาเท่าเจ๊ ข้าวเท่าเท่าเท่าบ้านไปหน่อย แล้วก็ เบนนี้ก็ กันสงตาเตาก็สมบิณฑบาตญาติโยมขอร่วมเป็นเจ้าภาพ กระเบื้องกระเบื้องปูพื้น นะ กล่องละสองร้อยบาท มาได้สองร้อยติด แปดสิบหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทหนึ่งกล่อง ตอนนี้ก็นำส่งออยมารวยกล่องสั้นนะ เพื่อที่จะปูหน้ากุฏิและก็ปูโบสถ ร่วมบุญด้วยกันเด้อเป็นเจ้าภาพปูกระเบื้อง กล่องหนึ่งก็หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาท สามโมงนี้เขาจะมาส่งหนึ่งร้อยกล่องก่อนนะ ปูกระเบื้อง ที่เทพื้นเมื่อปีที่แล้วอุโบสถว่าจะปูกระเบื้อง ยังไม่มีทุน เลยช่วงแค่เบน แก่ดนตาแก่กันสงฆ์ขอ ร่วมเป็นเจ้าภาพพระบิณฑบาตญาติโยมคนละ หนึ่งกล่องสองกล่องก็แล้วแต่หรือรวมรวมกันตามกำลังศรัทธาได้ทั้งนั้น ปูกระเบื้องอุโบสถรอบอุโบสถแล้วก็ปูพื้นตรงกุฏิ ที่ได้สร้าง เพิงเมื่อปีที่แล้วนะตอนนี้ก็ปู ปูเสื่อน้ำมันอยู่ไม่ปลอดภัย ไม่ปลอดภัยเพราะว่ามันชื้นไอ้ปูกระเบื้อง แต่ญาติโยมช่วยกินเนี่ยเนี่ยมากลองปีกลองก็แล้วแต่ อันนี้ก็ เป็นวันที่ทำบุญ ดังที่ ท่านรองได้กล่าวแล้วว่าเป็นวันสำคัญของชุมชนบ้านเราวันขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนสิบ ตามธรรมดาคือตั้งแต่วันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสิบ เมื่อไงกอดได้ตุยหอยหน่อย ประตูนรกเขาเปิด ให้ บุคคลที่ ได้ทำกรรมเป็นของตนเองเมื่อยังมีชีวิตอยู่ไปตกทุกข์ได้ยากเป็นสัตว์นรกทั้งหลาย ไม่มีบุญได้ไปเกิดวันนี้เขาให้มารับบุญจากลูกหลาน ถ้าลูกหลานได้มาทำบุญวันนี้กรวดน้ำอุทิศในวันนี้ก็ได้บุญได้กุศลไปเกิดภพภูมิใหม่ พ้นจากอัตภาพแห่งกรรมนั้นได้นั่นคือความเชื่อในคัมภีร์มาลัยสูตรก็แจ้งไว้อย่างนั้นเหมือนกันนั้นก็พวกเราทำตามประเพณี ประเพณีเบนตู กาเตกะจูนดนตาเบนทมวันที่ห้าที่หกตุลาคม วันนี้ท่านทั้งหลายได้ทำบุญถวายทาน ถวายอาหารพระสงฆ์สละจตุปัจจัยทายทานทั้งหลายทั้งปวง อุทิศเฉพาะ แด่ผู้มีคุณบิดามารดาเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลาย มารับอนุโมทนาบุญจากญาติโยมทุกคนทุกท่านท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญ มีอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณ ธนสารสมบัติทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ
ขนมนมเนยอาหารต่างๆที่มันมีอยู่มากก็แบ่งปันกันไปเด้อ เก็บไปเยอะก็เสียหายและเวลาออกไปก็ระวังด้วยลื่นเรเอลเนอรถมอเตอร์ไซค์ก็เรเอลถนนเวียเกิด มันเป็น กัดเสลเวเรเอลระวังด้วยระวัง